สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together จะพาทุกคนไปทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่กันค่ะ เนื่องจากเล่มเก่าเราหมดอายุแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ วันนี้เราจะทำการจองคิวออนไลน์ไปก่อนนะคะ โดยเริ่มจากเข้า Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าจองคิวทำพาสปอร์ตนะคะ แล้วพอขึ้นมาเราก็กดที่ลิงก์แรกเลยค่ะ ลิงก์ของกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้าที่จองทำคิวออนไลน์นะคะ แล้วก็กดลิงก์เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็กดจองคิวนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนมาเลยค่ะ ขั้นตอนมันจะมีประมาณ สิบสอง ขั้นตอนนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ก็คือเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูล ข้อมูลส่วนตัวในการทำ passport นะคะ แล้วก็จองเสร็จแล้วก็จะจองคนเดียวหรือจะจองเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกวันที่เลือกสถานที่ให้เรียบร้อยนะคะ พอทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลที่เรากรอกเข้ามาค่ะ ว่าเราถูกต้องไหมนะคะ แค่นั้นเองค่ะ เราก็จะมีเลขระบุมาให้นะคะ เป็นเลขการจองค่ะ ซึ่งก็ไม่ยากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการจองคิวออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็สามารถ walk in เข้าไปที่สถานที่ทำ passport ได้เลยนะคะ เอกสารที่ใช้ในวันนี้ก็จะมี passport เล่มเก่านะคะ แล้วก็บัตรประชาชนของเราค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ ก็คือห้างธัญปาร์คค่ะ ที่ถนนศรีนครินทร์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะติดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยนะคะ ชื่อสถานีกาลันตันค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกเอารถส่วนตัวมาเนี่ย ก็มาโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้นะคะ ถ้าเกิดใครขับรถมาก็คือตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้างมีที่จอดรถมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเรามาถึงหน้าห้างแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ตึกที่เราจะมาทำ passport วันนี้ก็คือตึก C ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปข้างในให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีป้ายบอกทางตลอดค่ะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ มันก็จะมีป้ายบอกเลยค่ะ ว่าทำหนังสือเดินทางไปทางนี้นะ ขึ้นบันไดไปที่ชั้นหนึ่งนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ป้ายใหญ่มากเลยค่ะ ซึ่งที่ที่ที่เรามาทำที่นี่นะคะ ก็คือจะเปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกทำวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีที่เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ที่นี่นะคะ ที่นี่จะรับทำแค่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยค่ะ สำนักงานหนังสือเดินทางศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีบอกป้ายชัดเจนเลยค่ะว่า เออ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วใครจะทำเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าส่งไปรษณีย์เท่าไหร่ ถ้าเป็นอ่า passport ปกติ ห้า ปีอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ สิบ ปีจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีค่าส่งอีก สี่สิบ บาทนะคะ เป็นการส่งแบบไปรษณีย์ค่ะ สามถึงห้า วันทำการนะคะ ถ้ามีด่วนอะไรเงี้ยก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะคะ ว่ามันจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะว่า ถ้าเกิดอ่ะรับคิวช่องไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ก็ได้นะคะ พอเดินเข้ามาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีป้ายบอกเลยค่ะว่าจองคิวออนไลน์มาแล้ว หรือว่ายังไม่ได้จองคิว หรือว่า walk in อย่างเงี้ยค่ะ
ใครใส่คอนแทคเลนส์ก็ห้ามมีสีและลวดลายนะคะ
ถ้าเราจองคิวมาแล้วเราก็ไปทางซ้ายเลยค่ะ ไปรับคิวเลยนะคะ นี่ช่องนี้ไวมากๆค่ะเพื่อนๆ คือแบบไวมากเนี่ยค่ะ เราไม่ได้ถ่ายข้างในนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายข้างในตรงที่ทำ passport เนาะ พอทำเสร็จอะค่ะ ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็คือเร็วมากๆ เจ้าหน้าที่น่ารักมากค่ะ ถ่ายรูปประมาณแบบ สามสี่ รูปเขาก็จะให้เราดูนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกค่ะ ทำเสร็จก็ออกมาจ่ายตังค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จกระบวนการภารกิจ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็กลับบ้านได้แล้ว คลิปนี้สั้นมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ